สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมื้อนี้อยู่สปปลาวพี่น้องครับ ยามมื้อเช้าหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับหนาวคักหนาวแน่พี่น้อง โอ้ ควันเป็นลมเลยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องนะครับ พวกพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ เด็กน้อยย่างเด็กน้อยเล่นกันพุ่น โอ้ บ่หนาวบ่เนาะ อ่าพี่น้องครับ โอ้ พ่อใหญ่มันไปไสเนาะ แหน่เบิ่งบรรยากาศไปหน่อยนะครับ ยามมื้อเช้า โอ้ หลายหลังคาอยู่เด้อพี่น้องประมาณ ห้าหกสิบหลังคาร้อยหลังคาเพิ่นว่าครับ โอ้ <laughs> แหน่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับไปข้างหน้าเด้อ พาไปย่าง ใช่ โอ้บ้านหลังนี้ครับ ยายเนาะ หน้าบ่ทันสวยแล้วอะ เสียบเสีย
เฮ้ย
อืม <laughs> แล้วมันยัง
หาอย่างนะไปขายแพงนะ กล้วยชุบ
อืม
มาสิตุเจ
หนาวบ่
ยังใช้เช็ดถัง
โอ้
บ้านหาไม่ใช่นะ
เจ๊ใหญ่เพิ่น
บ้านห้าก็ใช้เช็ดถังเลยแหละ
เจ๊ใหญ่เพิ่นชม ชมทุ่งครับ ของนาโอ้มะงิ้ว
หาทางที่ขายบ่ได้ขายยาย
มะงิ้ว มะงิ้วกำลังเป็นนั่นน่ะ
โอ้ยแม่คนนี้
โอ้
เออขายให้ลูกหลานสิเนาะ คิดก็ได้ คิดใช้หน่วย
โอ้ น้องบอล หนาวไหม โอ้เนี่ยบรรยากาศพี่น้องบ้านนอก อยู่ประเทศลาวแล้วเป็นนั่นเลยนะ นะครับ โอ้ เออ เป็นไงลุงบอล
อากาศดี
อากาศดีใช่ไหมดีเนาะ
ดีอยู่
อืม
นั่นอะไร
ฮะ
ไก่งวงเหรอ
ไก่งวง พุ่นนะ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ปลา
กะเรา เออเล่นเล่นโลดกันมันเป็นอะไรกันแล้วที่ได้เนี่ย
เออ
อีกคนเว้า
ทุ่งนา
อีกคนเว้าไทยบ่รู้เรื่อง เราบ่เล่นรู้เรื่องหรอกเราเล่น
บรรยากาศ
อย่างเดียว
ดีเนาะลุงบอลเนาะ
อากาศดี
ดี
แกจะไปหาไปหาแม่สาว
เออ
เหนื่อยแม่สาวกันยืนยืนผิงไฟอยู่
บรรยากาศดี
เคยละเคยลาว
ไปใส่มาอ้าย ไปใส่มา
ปล่อยงัวนะ
มาก้อยมั่ว
มันรับสบายอยู่บ่
<laughs> สบายอยู่
อากาศมันเย็นเนาะ
ครับ โอเคอยู่นะลุงบอลนะ
ได้อยู่
อืม แน่ต้นงิ้วเห็นไหม
ต้นนุ่น
อืม ถ่ายให้ลุงบอลดู ลุงบอลก็เข้าไปดูนะ ว่าเคยได้มาประเทศลาวนะลุงบอลนะ ลุงบอลก็เข้าไปดู อ่า บรรยากาศอะไรลุงบอล บรรยากาศ นะครับ ออก เย็นๆยามวันเสาร์หนาว อ๋อเด็กหน่อย เด็กหน่อยเล่นยังกันเนาะ อืม <laughs> อันนั้นนนไปไหนเนี่ย
ไม่นู่น
อันนนไปไหนลูก นนอน ทำอะไรลูก
เล่นรถมา
เล่นรถอยู่เหรอ คนอยู่คนอีกหลังหนึ่งนะ นั่งจกอจะแย่อยู่เนาะ
มาเลยจะเก่งอะไรก็จะเล่นกันนี่แหละ มันไปที่ไหน มันจะที่บินตรงเขาที่ รักรักหมดเลย
นอนมาแล้ว จนมา อันนี้ก็ครบอยู่ได้นี่